สวัสดีครับ พบกับผมวิน Altis Grade A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับ ผมมีความคุ้มค่าราคาประหยัดมาฝากเช่นเคย ใครกำลังมองหารถซีดานขนาดกลางที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุด ทนไม้ทนมือนะครับ ประหยัดด้วยนี่เลยฮะ แนะนำเลยครับ คันนี้ Corolla ALTIS หนึ่งจุดหก จี คันนี้ในปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์แสนสี่เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบ โลเท่านั้นเองนะครับ ป้ายแดงคันนี้ แปดแสนหกหมื่น วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ โทรมาเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย เนี่ยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวิน Altis คุณจะได้แต่ Altis เกรด A ไว้ใช้แน่นอน คันนี้สวยมากสีเทาดำนานๆเข้ามาที เรียกว่า ห้าสิบ คันจะมีเทาดำเข้ามาสักคันนะครับ คันนี้คุ้มค่าแน่นอนใครหาอยู่คันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ สมเหตุสมผลราคาประหยัดด้วยนี่ฮะเอาไปใช้กันนะครับสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับ คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนไปครับ คันนี้นะครับได้เป็นโฉม minor change แน่นอนนะครับโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะครับไฟ multi reflector แบบนี้เลยสวยๆนะครับคันนี้ติดไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนี่ฮะคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเจ้าของเดิมนะครับ ติดให้เลย ไฟตัดหมอก สวยครบจบคุ้มแบบนี้นี่เลยฮะนะครับไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้แบบนี้นะครับไฟตัดหมอกอันนี้เขาติดเพิ่มให้ ปกติ หนึ่งจุดหก จี นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกแต่คันนี้เขาติดเพิ่มให้คุ้มเลยนะครับคุ้มมาก ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับฝากระโปรงนี่ฮะสวยๆคมๆตรงๆแบบนี้ ไม่ดุงไม่โดนนี่ฮะอยู่ในสภาพสวยพร้อมใช้นะครับด้านข้างสวยตรงแบบนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ครับไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้เลย ซื้อรถกับวิน Altis นะครับเอา Altis คันนี้ไปใช้ครับคุ้มค่าจริงๆนะครับคุ้มค่าจริงๆล้อแม็กเดิมโรงงานครับคันนี้ขอบ สิบหก นะครับ two-tone หน้าเงาซอกเทายางปี ยี่สิบสอง อัปเกรดให้นะครับปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้ทั้งคัน กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้เนี่ยฮะสวยๆนะครับกระจกเดิมแท้ทุกทั้งบานเลยทุกบานนะครับติดฟิล์ม สี่สิบ รอบคันให้ มือเปิดแบบ grip ท้ายนะครับ grip ท้ายโอ้โหสีสวยมากสี metallic ครับเทาดำ metallic สวยมาก มือเปิดเป็นกุญแจ Smart Entry นะครับแบบ grip ท้ายเปิดออกมานี่ฮะด้านข้างสวยๆนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวบริเวณแผงข้างประตูได้เป็น soft touch นะครับตัดสลับกับหนังบุนุ่ม สีเบจตัดสลับกับสีดำนะครับมือเปิดโครเมียมชัดเจนนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีให้ครบๆเลยนะครับซอกหน้าซอกในสวยๆโอ้โหเนี่ยฮะสวยกริบเลยครับโอ้โหใครหาอยู่นี่ห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้เนี่ยฮะสวยๆเดิมๆตรงๆคมๆนะครับ ขอบประตูไม่มีพ่นสีสัตว์ทับมาแต่อย่างใดเนี่ยฮะสวยเดิมกริบเลยแบบนี้ นะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับหูกรอนสวยๆเดิมๆนะครับผลิตปลายปีสิบแปดนะครับเดือนตุลาปีสิบแปดสติกเกอร์ warning อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้คันนี้ได้เป็นเบาะนะครับเบาะหนังสีเบจสวยตึงเดิมๆไม่ยุบไม่ขาด คันนี้รถ หน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเช็คระยะเป๊ะ นี่ฮะสวยๆคุ้มๆคันนี้เลขไมล์แสนสองเท่านั้นเองนะครับไมล์แสนสองวิ่งไม่เยอะ นะครับวิ่งไม่เยอะเลยสวยคุ้มค่ามากๆด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูกัน เปิดออกมาตรงนี้นะครับเบาะสวยตึง ไม่ยุบไม่ขาดอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอยู่ครบๆเลย ไอโซฟิกซ์ มีให้นะครับสามหมอน นะครับกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อย headroom สะอาดสะอาดสวยๆเนี่ยครับสวยกริบเลย นะครับ Double ยู เอส บี Charger ให้สองจุด โอ้โห นี่ฮะคุ้มค่าราคาประหยัดดิสเบรกสี่ล้อนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบ นะครับความปลอดภัยจัดเต็มคันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยติดตั้งมาด้วย หนึ่งจุดหก จี คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเปิดท้ายสามแบบเหมือนเดิมครับกรอนไฟฟ้า ตรงบริเวณฝาท้าย นะครับรีโมทแล้วก็บริเวณข้างคนขับ ที่สำคัญครับนี่ฮะน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่ขันไม่ไขเลยครับนี่ฮะสวยกริบเลย ขอบฝากระโปรงนะครับนี่ฮะซีลซิลิโคนสวยเดิม สวยมากโอ้โหคันนี้สวยกริบเลยครับ เดิมจริงๆคันนี้เดิมเลยเนี่ยฮะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับ สวยมากใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับดูคลิปนี้จบนี่ฮะไฟท้ายไทยโคอิโตะชัดเจน ดูคลิปนี้จบนะครับตัดสินใจได้เลย ไม่ต้องมาดูรถด้วยตัวเองก็ได้นะครับผมรีวิวให้แบบนี้ผมรีวิวแบบชัดๆจ่าๆแบบนี้จุดสังเกตตัวรถสวยรถเดิมนะครับนี่ฮะ สวยเดิมสปอร์ตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆ ไฟท้ายแท้ไทยโคอิโตะชัดเจน แบบนี้ภายในนะครับนี่ฮะคานสวยๆตรงๆไม่ดุ้งไม่โดนแน่นอน บริเวณนี้ครับวัสดุบุข้าง กริบๆเลย ใหม่ๆกริบๆแบบนี้ เปิดออกมานี่ฮะ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบๆนะครับสปอร์ตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ โอ้โห นี่ฮะใครหาอยู่ห้ามพลาดเลย นะครับคุ้มค่ามากๆเนี่ยครับ สวยเดิมสวยกริบเลย นี่ฮะใครหาอยู่นะครับ โทรด่วนเลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้ครับซื้อรถกับวินอัลติสนะครับคุณจะได้แต่อัลติสสวยๆไว้ใช้ นี่ฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับซื้อรถในเดือนมิถุนายนนี้ นะครับเราแถมฟรีเลยครับแถมฟรีไปเลยนะฮะ ประกันเครื่องเกียร์หกเดือนนี่สำหรับคลิปนี้นะครับคอมเมนต์ไว้เลยคลิปนี้มีประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือนเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะฮะ จัดไปนะครับจัดให้เลยปกติแพ็กเกจนี้หมื่นกว่า วันนี้ผมแถมให้ฟรีสำหรับท่านที่ดูคลิปนี้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในนะครับพวงมาลัย multifunction สไตล์สปอร์ตปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบ คันนี้หุ้มหนังมาเรียบร้อย เนี่ยฮะอยู่ในสภาพไม่กรอบไม่แตกใหม่กริบเลย นะครับสวยๆ คุ้มๆ คันนี้เลขไมล์แสนสองเท่านั้นเอง วิ่งไม่เยอะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ หกสิบหกเจ็ดสิบ โลประมาณนี้ นะครับเนี่ยฮะสวยคุ้มค่ามาก ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ได้เป็น push start มาให้เรียบร้อย นะครับ ตัวเปิดไฟตัดหมอกด้านหน้ามีให้นะครับ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลย เนี่ยฮะลำโพง tweeter ต่างๆนะครับ บริเวณคนขับนะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ปรับออโต้ที่คนขับ หนึ่ง บานนะครับ central lock ล็อกกระจกต่างๆ ครบชุดเลย คอนโซลสะอาดสะอาดสวยๆ กริบๆแบบนี้นะครับ สวยใสกริบแบบนี้เลย นี่เลยฮะ เอกสารต่างๆ คู่มือต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ดีแบบนี้นะครับ เครื่องเล่น ซี ดี มาตรฐานเดิมโรงงานเลย Air Manual ปรับได้ สี่ ระดับนะครับ Power Outlet ด้านล่างมีให้ หนึ่ง จุดนะครับ ช่องเก็บของต่างๆ เกียร์ Super ซี วี ที ครับ นี่ฮะเจ็ด Speed นะครับ พร้อม Manual Mode นี่ฮะ Shift ได้เลยนะครับ ขึ้นลงบวกลบขับสนุกมาก เบรกมือมาตรฐานก้านยก นะครับ ที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆ สอง ใบ ตรงนี้พนักแขนนะครับ ได้เป็นหนังบุนุ่มนะครับ หนังสีเบจบุนุ่ม เปิดออกมาเป็นเก๊ะสองชั้นแบบนี้ นะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้แน่นอนครับ ถ้าเป็นรุ่น G นะครับ รุ่น หนึ่งจุดหก G นี่ฮะ ไฟส่องสว่างต่างๆ บริเวณม่านบังแดดต่างๆ อยู่ครบๆเลย headroom สะอาดๆ ใสๆ กริบๆ แบบนี้ นี่เลยครับ รถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์คันนี้ เอาไปใช้กันครับ คุ้มค่าแน่นอนคันนี้ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย เนี่ยครับ รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ แน่นอนครับ คันนี้ได้เป็นขุมกำลังเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ ความแกร่งแรงประหยัดที่สุดของความคุ้มค่าแล้วครับ Altis ที่สำคัญนะครับ นี่ฮะ โครงสร้างต้องเดิม น็อตฝากระโปรงเนี่ยฮะ ต้องเดิมแบบนี้ ปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับ สวยเดิมโรงงานสีเป็นเมทัลลิก ขอบฝากระโปรงนะครับ ซีลซิลิโคนต่างๆ สวยๆ ตรงๆ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่นะครับ ไม่มีแงะแกะเก่าด้านในนะครับ นี่ฮะ สวยๆพ่นสีเทาแบบนี้นะครับ สติ๊กเกอร์มอกชัดเจน สติ๊กเกอร์ warning ชัดเจน เนี่ยครับ ฝากระโปรงเดิมแท้แบบนี้ นะครับ ซีลซิลิโคนเนี่ยฮะ จิกเข้านิ่มๆแบบนี้นะครับ ข้อบ่งชี้ชัดเจน น็อตไม่ขันไม่ไขเลยฮะ สวยมาก เนี่ยครับ บริเวณน็อตซับในต่างๆนะครับ เนี่ยฮะ ตัว serial number ต่างๆ อยู่ครบๆ คุ้มๆ นะครับ บริเวณหัวโช้คนะครับ สปอร์ตเมนอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ ไฟหน้าไทยโคอิโตะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยฮะ ตรงแขนหน้านะครับ แขนหน้าปั๊ม สาม แอล นะครับ แขนซ้ายปั๊ม สาม แอล สวยๆ นะครับ ไฟหน้าเดิม แบตเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อยู่ในสภาพพร้อมใช้ เนี่ยครับ คานนะครับ คานหม้อน้ำสวยๆ ตรงๆ คานหน้า นี่ฮะสวยๆนะครับ เนี่ยฮะตรงๆไม่ดุ้งไม่โดนสวยมากสวยเดิมเลยครับอันนี้สวยเดิมๆเลย นะครับสติ๊กเกอร์ warning สองจุดชัดเจน นะครับ ฝั่งขวานะครับไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับแขนขวาปั๊ม สาม อาร์ นี่ฮะสวยครบจบคุ้มคันนี้นะครับคันเดียวเท่านั้นตอบโจทย์แน่นอนครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานขนาดกลางที่คุ้มค่าที่สุดนะครับคันนี้เท่านั้นตอบโจทย์แน่นอนสีเทาดำหายากด้วยแนะนำเลยครับ Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนสองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณห้าสิบโลเท่านั้นเองคันนี้ป้ายแดง แปดแสนหกหมื่น วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเอาสีเทาดำคันนี้ไปใช้กันนะครับคันนี้คุ้มๆผ่อน เจ็ดพัน รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย นี่แหละฮะสวยๆคุ้มๆครบๆแบบนี้จัดไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมสำหรับรถ Altis สวยๆคันถัดไปนะครับคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วิน Altis ไปแล้วครับสวัสดีครับ